มาแล้วครับ
มาแล้วหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวหมายนั้นเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาขึ้นเอาครบ6กับ5เอาเลยครับแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กดูหน่อย
หลังเรือเราหลับ
เอาลูกแปดอีกแล้วอ่ะ โอ้ หลังๆนี่มีแต่ตัวน้อยๆครับบรรยากาศตกปลากับข้าวครับ สนุกสนุกกันพบกันเหมือนเดิม นะครับ
โอ้มันปากเบา
โยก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 เอาค่อยๆครับค่อยๆติดแล้ว ค่อยๆโยกครับค่อยๆโยก ตื้นๆหรือยังเจ๊ปล่อยให้ถึงปล่อยให้ถึง โยกปั่นมาโน่นข้างหลังเอาขึ้นก่อน <laughs> เอาโยกก่อเลยครับก่อเลย ก่อค่อยๆโยกก่อเอาก่อแจ๊ข้างหน้าหย่อนให้ถึงแล้วก็โยกแล้วก็ก่อเนี่ย มาแล้ว มาแล้วปลาพวงปลาพวงเร็วๆอืดเอาดูเจ๊โดนแล้วหัวเรือเป็นยังไงครับ เอาปิดหน้าลอกปิดหน้าลอกกอดึงให้ตึงๆแล้วก็โยกแบบเขาเนี่ย ดูดิโดนแล้วนะโดนแล้วนะโดนแล้วครับโดนแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้วหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวหมายนั้นเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาขึ้นเอาครบ6กับ5เอาเลยครับแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กดูหน่อย
มาแล้วครับ
มาแล้วหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวหมายนั้นเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาขึ้น เอาครบ6กับ5เอาเลยครับแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กดูหน่อยโอ้โหเอาเจ๊เอาขึ้นมากี่ตัว
ครับเป็นพวง
โอ้ย แจ๋วโอ้ยเละเทะเละเทะ โอ้ยแล้วพลาดไปได้ไงนะ โอ้ย
ปล่อยมันถึงเลยดิ
เอาใหม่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 เอาขึ้นมาใส่เหยื่อเอาขึ้นมาใส่เหยื่อโอ้ยพลาดได้ไงอ่ะ
หลุดป่ะไม่หลุด
โอ้ตายพลาดสองไม้ว้ายตัวเดียว เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาใส่เหยื่อ พลาดไปได้ไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเข้าใหม่ โอ้ยเป็นไงเต็มแม็ก
เต็ม
นี่ เต็มแม็ก
เอาเมื่อกี้หนูติดแล้วมันหลุดไปไหนวะ
ไม่ต้อง action ให้มันได้ครับพอโยกโยกแล้วก็ตึกตึกตึกมันที่บอกนะแบบเนี้ยแถว
หนูไม่ได้ตั้ง
เอาไม้ ใส่เหยื่อให้เต็มครับเดี๋ยวลงไป ตึงตึงสายครับข้างหน้าตึงสายอย่าหย่อนมากพอแล้วมันตึงแล้วก็ปิดนะรอบแล้วก็กอให้ตึงตึงแล้วก็โยกโยกโยกครับอ้าวโดนแล้วหนึ่ง มานี่โดนแล้วนี่ โดนแล้ว เจ๊โดนแล้วนะ
หนูไม่โดนแล้ว
กอไปอีกครับเจ๊กอเข้าไปอีกกอขึ้นมาอ้าวกอเลยครับกอเลย
ทำไมหนูไม่โดนอ่ะ
โดนแล้วนะ
ทำไมหนูไม่โดนนะเขาเลย
โอ้ไม่โดนเลยอ่ะ
อุ้ยเอาลงไหมเร็ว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  ไม่ก็เราต้องอันนี้มันน้ำมันลึกนะครับเราต้องสังเกตดูถ้ามันหนักกินกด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 แล้วใช่เลย
หนูแสดงว่าหนูไม่ได้ใช่ไหม
ก่อเลย ไม่ปลาไม่กินนะ เนี่ยเป็นไงเดี๋ยวต้องเข้าไปฝึกน้ำตื้นอีกแล้วมั้งเนี่ย นู่นมาแล้วนั่นน่ะ มาแล้วน่ะเนี่ย โอเค1 2 3โอ้ย หลุด
หนูไม่ได้อ่ะ
1 2 3เออ <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยปล่อยปลาอีก
ได้สาม
เลยสาวนาพลาดได้ไงวะ ไม่ โดนป่ะน่ะ พลาดอีกแล้วมั้งน่ะ พลาดอีกแล้ว ปล่อยไปไหมปล่อยไปไหมปล่อยไปไหม ปล่อยไปไหม
พลาดได้ไงอ่ะ
เอ้ยแหมทีแรกก็ล่อเต็มแม็ก ประมงประมงประมง
เฮ้ย
ประมงประมง อุ้ยประมง ขังไว้เลยโอ้มงใหญ่
อ๋อเกี่ยวหัวมัน
ติ๊ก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 มันติดแล้วของเจมติดแล้วกอขึ้นมาติดแล้วนะ มันกินแล้วปลา ยังไม่เอาขึ้นอีกยัง หุย
โอ้โหหนักครับ
มีน้ำหนักใช่ไหม
รอบนี้มีน้ำหนัก
น้ำเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับรีบเหรอ รีบเหรอโอ้ยเขาดึงกันหมดแล้ว ข้างหลังข้างหลังเงียบข้างหลังเงียบนี่อยู่นี่ โอ้ยคัน ขอบคุณเลย โอ้โหโอ้ยข้างหลังดูก่อน1 2 3 4 5เต็มแม็ก
มาแล้วครับ
ทางนี้เป็นไงครับ1 2 3 4เอ้ยหายไป2ไม่เป็นไร
นะ
เป็นไงกี่ตัวเกี่ยวกันเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาดึงเข้ามา1 2 3 4 5 5ครับถอยมานะถอยคันมาครับครับนู่นอันนู้นกำลังตามขึ้นมากี่ตัวนั่นน่ะเต็มแม็กมั้งน่ะ1 2 3 4 5เต็มแม็ก
ครบ
<laughs> ผมว่าแล้วอย่าแช่ไว้นานไม่เหลือเบ็ดสักตาเลย แขว ให้ได้อย่างนี้นะครับตกให้ได้อย่างนี้นะครับ
มือใหม่ครับมือใหม่ครั้งแรกครับก็ยังมันครับ
พัน
หนักแล้วเว้ยหนักแล้วเว้ย
ไอ้โดนแล้วเว้ย
หนักแล้ว
โดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย
โอ้ย
ลงช้า
ลงเข้าเขาได้ค่าตัว
แต่ ไม่ช้าเลยรีบก็เลยพันไง
รีบไปหน่อยหนักครับ ให้ลงครับ
แต่ ก็ไม่ผิดหวังนะ
ไม่หวังครับ
ขึ้นทีหลังก็ได้ทีหลังแหละ โอเคครับ เป็นไงแจ้สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้ยเหลืองเหลือง
ยอดเลยครับ
โอ้ยดูสายใหญ่ด้วย
โอ้ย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 
โอ้ยสายใหญ่ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
1 2 3 4 5โอ้ย
ลูกกอกครับ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่เขาบอกมาช้า
ไม่ใช้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับอย่าลงล่าง
โอ้โห
บอกแล้วไม่รีบครับ
เป็นไงนะเป็นไง
สุดยอดเลยครับมันมากครับ
มันครับ ไม่รีบครับ ปลาพวงปลาพวง
ไต๋ชิตสุดยอดเลยครับพาทัวร์จริงเลยครับ
ปลาพวงปลาพวง
ปลาพวงครับมาตกปลาพวง
นี่ครับขอให้สนุกครับขอให้สนุก
ลืมน้ำเกกันหมดแล้วมั้ง
<laughs> ทริปแรกด้วย
อย่างเดียวเลย
ครั้งแรกด้วย
ทริปแรกครับครั้งแรกครั้งแรกครับมันมากครับ
<laughs> โอ้แดงกันไปทั้งลำครับเราทีมไหนวะเนี่ยฮะ เสื้อไม่เหมือนเขาทีมไหนไม่รู้เนี่ยน่าจะเอามาเผื่อกันมั่ง ไม่เหมือนเขาเลยเนี่ย <laughs> ครับลุ้นต่อไปครับใส่เหยื่อให้เต็มครับใส่เหยื่อให้เต็มอย่าเข้าใหม่ <laughs> ขอให้มีความสุขกันทุกคนครับทั่วหน้าแล้วปลากินเต็มแม็กแล้วไม่ยอมเอาขึ้นละโยกโยกโยกจริงๆโอ้โหเว้ยนอ
อาแบงค์แกโยกอะไรของแก
เบ็ดเหลือแค่5 ตาเขาจะเอาเกตตาแบบเขาอ่ะนี่ไม้นี่หนักไม้นี่หนักนี่ดูคันดิ
มาแล้วครับ
เป็นยวงเฮ้ยมีปลาเก๋าปลาเก๋า
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ปลาเก๋า1 2 3 4 5ปลาเก๋า
6 5 ตัว
เก๋าปลาเก๋า
เก๋าไอ้เก๋าไอ้เก๋า
อะไรนะ
เอาแล้วครับ
โอ้กำลังตกปลาทะเลอยู่แป๊บนึงอย่าเพิ่งกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโทรไปหาใหม่
<laughs> ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้คุยธุระก่อนก็ได้ปลาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ไม่เอาครับเอาปลาก่อน
โอ้ยวางสายเลยอ่ะน่าดู <laughs>
เฮ้ยไอ้เก๋าไอ้เก๋า
อุ้ย มาแล้ว
มาแล้วเหลืองอลาม
3 ตัว
<laughs>
โอ้ยตาย โอ้ยสองตัว
เร็วไวครับเร็วไว ทำไมช้าจัง
เราไม่รีบครับเราไม่รีบ
<laughs> เราไม่รีบรอพวกใช่ไหม
มาครับ
โอ้เหลืองเป็นแถบ
เลยครับครับครับ
โอ้
เอาเหลือสิ
ครับโอ้ย
สี่ตัวพันอยู่
สี่ตัวครับวันนี้
ไม่เอาเจ็ดตัวอีกเหรอ นะครับสนุกสนานกันไปครับหมายปลากับข้าวเราปลาพวง <laughs> ดู นู่นน่ะคันหน้านู่นน่ะมองดูจะแลหลายๆตัวนู่นน่ะ ไม่ไล่ไม่เอา
โอ้ยหนักครับ
ไม่ไล่ไม่ยอมเอาขึ้นอ่ะนู่นน่ะเป็นทางเลยนะน่ะ
นี่ โอ้
เป็นทางเลยนะเอามาเวียงเข้ามาเวียงเข้ามา
นี่
โอ้ย1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5เต็มแม็ก ก็เนี่ยก็ดูดิก็บอกให้เอาขึ้นก็มันเต็มตั้งนานแล้วก็ไม่ยอมเอาขึ้น <laughs> ไอ้ไวครับไอ้ไวไอ้ไว ไอ้ไว
ผมไม่รีบครับผมขาวมาแล้วครับ
<laughs> โอ้ย
สี่ตัว
แพ้คักอีกสองตัว
อีกสองโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไงนะกลับเมื่อเช้ากะหย่อนเบ็ด
มันเลยครับสุดยอดเลยครับ
ไม่หย่อนเบ็ดที่แรกเมื่อเช้าคิดว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้โหทั้งวันอย่างนี้ผมต้องมาอีกครับ มาครั้งแรกเลยครับต้องมาอีกครับ
เมื่อเช้าเหมือน ไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะตกยังไงไม่รู้เรื่องนะ
ใช่ครับ
ครับไม่ยากครับไม่ยากนะครับ
ผมจะลึกด้วย
ฝึกแป๊บเดียวไปแล้ว เพลินเลยทีนี้ เจไม่ต้องรีบเดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวมือครับ ไม่ต้องรีบได้กันทุกคน เออ พอแล้วเอาขึ้นมาเยอะเป็นไงอ่ะ ปลา นะครับ
ธรรมดา ธรรมดาได้ปลาโม่งเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วอะอาทิตย์ ได้ปลาโม่งเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วเนี่ย
จะเอาไปทอดให้แมวครับ <laughs> เป็นไง กับผลงานวันนี้ครับ
คนละอันไง
โกยแล้วโกยตักเอา
ไม่หยิบไปหยิบใส่นี้ไปเลยเดี๋ยวหนูก็หยิบใส่นี้
ไปไหนบ้าอันนี้เหรอของเราอ่ะ
หยิบใส่ครั้งละสองตัว ครั้งละสองตัว
ไม่เอาอันนี้เอาไป
ไม่เอา
ปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้เล็กตกได้
ใครจับได้เจ๊งอ่ะ
นี่เอาหมึกใส่ถุงต่างหากครับเด็กขี้แตก นี่ไปรวมกันไม่ได้นะขี้แตกหมดเลยนะ ต้องใส่ไอ้นี่เขาต่างหาก ครับ
หมึกขี้แตก
มันขี้แตกถ้าขี้แตกก็ดำหมดเลยครับป่า100 โลก็100 โลแหละ ต้องใส่ถุงแยกไว้ต่างหาก
อันนี้ปลาลิ้นหมาใครได้
เอาถ้ากรอบ
ไป เอาหนูเอาไปหนู
ของอร่อย ดูท่านั่งเหมือนคนหมดแรงอ่ะ <laughs> อีตอนตกปลางัดเอางัดเอาอ่ะ
อันนี้ใครตกได้ น้องเสกใช่ไหมมะใคร
ไอ้ปลาเป็นๆอ่ะ
เป็นของเขาเสกหมดอะ
เออปลาเป็นอะ
ไอ้เสกเขาไม่ได้ตกเขานอน
แบบนอนอยู่ท้ายเรือ
เห็นนั่งเงียบๆแบบป้าเรียบนะคะ
หยิบเนี่ยหยิบตัวรุ่นๆก่อนตัวเล็กอย่าเพิ่งใส่
อยู่บ่อเหมือนกันผมไม่ค่อยคุยกับใครหรอก
เออ
นั่งตกอยู่เตะๆกัน
เออ
เขาคุยกันโคมโคมเรานั่งเงียบ
หยิบใส่ข้างละสองตัว
เก็บอาการอย่างเดียว
กันไม่ได้ต้องลำเอียงกัน
เดี๋ยวค่อยมาสนุกกันใหม่
แต่พี่หยิบได้